นายนายมานี่เลย
เออกล้องครับไม่ใช่หมูครับ
เมื่อป่าป๊าอยากทำจึงชวนลูกไปดำนา จะเป็นอย่างไรคอยติดตามชม Daddy Do EP นี้ครับ
Daddy do ป๊าป๊าทำ
สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ที่มินิมูร่าฟาร์มนะครับวันนี้ผมพาครอบครัวของ Daddy Do มาเที่ยวที่ฟาร์ม วันนี้จะมีกิจกรรมอะไรข้างในเหรอครับ ไปดูดีกว่าครับ มินิมูร่าห์ฟาร์ม เป็นฟาร์มควายนมสายพันธุ์มูล่าแห่งแรกในประเทศไทยนะครับ ที่นี่เป็นฟาร์มปศุสัตว์อินทรีย์ และเป็นต้นแบบของธุรกิจเกษตรกรรมแบบครบวงจรและยั่งยืน ที่เริ่มต้นกระบวนการจัดการตั้งแต่การเพาะปลูกพืชเพื่อใช้เป็นอาหารสัตว์ จนถึงขั้นตอนการเลี้ยง รีดนม และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ โดยที่เขาไม่ใช้สารเคมียาฆ่าแมลง หรือสารกระตุ้นในการเร่งน้ำนม หรือฮอร์โมนต่างๆ ในกระบวนการผลิตแม้แต่น้อยเลยนะครับ และนี่เป็นฐานกิจกรรมอันแรกของอัญญา Daddy Do นะครับ ฐานจัดสวน
นี่คือผลงานของอัญญา เลยเล่าให้ฟังที่มันคืออะไร
มันคือ
มันเป็นผลงานอะไร
เสาหลัก
เล่นไปได้มุกนี้ ขุดรอดีกว่าขุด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 
เราต้องเอาไว้ในบ้านได้ แต่ว่าก็เอามาตรงระเบียงบ้านรับลมบ้างเนาะก็อยู่ในบ้านในห้องแอร์ตลอดก็จะเฉาได้เนาะ3 วันก็รดน้ำครั้งนะคะ เน้นกุหลาบหินต้นนี้นะคะ เป็นไม้อวบน้ำโหรดน้ำเยอะกว่าต้นตะบองเพชรนะค่ะ อันนี้ก็ยังเล็กประมาณปีหนึ่งนี่ต้นกุหลาบหินต้นเดียวกันนะคะ อย่าลืมว่าต้องรดน้ำเขาบ่อยหน่อยกุหลาบหินเนาะจัดเป็นไม้อวบน้ำนะคะ
หมูหมูยาไอ้บูรอน
นี่คือขอสัมภาษณ์นะครับไม่ใช่ว่าเป็นหมูแล้วรู้สึกไงครับ เออกล้องครับไม่ใช่หมูครับ
นายนายมานี่เลยนาย
หมูแคะจ้ะแคะจากหลุม เป็ดตืดก็มาจ้ะ
อันนี้เด็กกลัวหมูนะครับ
5 นาทีอย่าไม่ดำน้ำไม่ทันนะ
หมูสายพันธุ์นี้โหลดเตี้ยนะครับ
นมติดพื้น เกิดเป็นลูกผู้ชาย ไข่แท้
มูล่าฟาร์ม เป็นชื่อสายพันธุ์ของควายนมนะครับที่เป็นที่นิยมเลี้ยงอย่างมากในแถบทวีปยุโรป เช่นอิตาลี บัลแกเรีย และทางอเมริกาใต้ เพราะเป็นสายพันธุ์ที่ให้น้ำนมดี และมีคุณภาพสูงในบรรดาควายแม่น้ำทั้งหลายแหล่
นี่คือเด็กดีใจครับอันนี้คือกิจกรรมอะไร ดำนาไง
นี่ไงมันต้องอย่างนี้ป่ะ
โอเคครับพร้อมหรือยังครับ ไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวพี่พร้อมเองก็ได้ครับ ก็เลยครับอยากให้น้องทั้งสองคนทั้งสามคนครับแกะของในฉลอมเลยครับเราแกะของครับแล้วหยิบของด้านในออกมาให้หมดเลย โอเคครับต่อไปครับเดี๋ยวเรานำดินในถุงครับเทลงไปในกระถางให้หมดเลย ต้องมีน้ำนะครับเดี๋ยวคุณน้าใส่น้ำไปก่อนนะครับ พอเราใส่น้ำเสร็จแล้วครับเดี๋ยวต่อไปครับน้องๆครับใช้มือขยำได้เลยครับ เราจะสมมติว่าเป็นการ เตรียมแปลงนาครับเป็นการไถนานะครับขยำให้ทั่วๆเลย
ขยำยังไงอ่ะ
โอเคครับพอเราขยำเข้ากันเสร็จแล้วครับเดี๋ยวต่อไปเราทำการปรับหน้าดินให้เสมอครับอันนี้จะเป็นข้าวเปลือกนะที่เรานำไปแช่น้ำแล้วพักทิ้งไว้ประมาณ1คืน ได้แล้วโรยในกระถางตัวเองให้ทั่วครับเราไม่ต้องกดนะครับ ซึ่งขอให้น้ำชุ่มเหมือนในกระถางของน้องๆเลยครับแล้วก็ระวังครับอย่าให้น้ำท่วมเมล็ดกล้านะครับ น้องๆนะครับจะต้องดูแลแบบนี้ประมาณ1เดือนใครนะครับอยากจะดูแลต่อรบกวนครับแยกออกจากกระถางตรงนี้เพื่อไปลงแปลงนาจริงถ้าเราไม่มีแปลงนาครับเราก็หากระถางนะครับที่มีขนาดใหญ่กว่าขอเป็นกระถางก้นตันครับและเราครับจะต้องมีดินและก็น้ำครับให้ขังอยู่ในนั้นตลอดให้เหมือนกับแปลงนาจริงเลยเดี๋ยวเราลงไปดำนากัน
เก็บยังไง แม่ช่วยด้วย
เก็บเองหัดเองลูก
การทำนาครั้งแรกครับเด็กเมืองมาหัดทำนา นี่ครับ อัญญาได้ดู กำลังให้อาหารกระต่าย ฉันคือกระต่าย กระต่ายเดินมาแล้ว ตายจะตาย เมื่อกระต่ายเจอกันย่า ฉันคือกระต่าย
เฮ้ย
ฉันกินแครอทมือฉันไม่กิน ตอนนี้อัญญาได้ดูได้บัตรแล้วเป้าหมายต่อไปคือตามไป
หนูอยากทานพิซซ่า
พิซซ่าไม่ได้ลูกตังเราหมดได้ดูเรางบน้อยสปอนเซอร์ยังไม่เข้า สิ่งที่เฝ้ารออยู่เบื้องหน้าก็คือ
เฮ้ย
พวกฉันคือสามใบเถา หิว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 มันบอก หิวหิวหิว
เอ้ยมา
ลิ้นเธอไวปานชนี้
โอ้ย
รวดเร็วอย่างแฟลช หิวหิวเจอหิว นี่ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว ดูความไวของปากนะครับ
มาให้ไอตัวดำกินไอตัวดำไม่ได้กินเลย
หิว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 
อุ้ยตัวนี้น่ารัก
อ้าวว่าไง เราเคลื่อนย้ายไปกรงต่อไปนะครับ นี่คืออัญญาได้ดูมีความรู้สึกไงครับเดี๋ยวจะไปไหนกันบอกคุณผู้ชมดิ
มีอันนั้น
อ่ะรู้อย่างว่านมปลาทำจากอะไร
อาหารป่า
นี่คือนมปลานะ ปลาจะปลา
มาจากไหน
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำของเขานะครับ ห้องน้ำชาย แจ๋วเลย ห้องน้ำหญิงไปไม่ได้ครับเดี๋ยวโดน และนี่ก็เป็นจุดไฮไลท์นะครับ ไอติมนมควาย อันนี้ก็เป็นจุดที่อัญญาได้ดูจะพลาดไม่ได้เลย นั่นก็คือ ขนมปัง ไอติมนมควายป่ะครับ
ใช่ค่ะ เงินทอน10 บาทจ้ะ
นี่คือไอติมนมควาย รสชาติเป็นไง ไอติมทำจากนมควายแท้ๆนะครับ ดูจากหน้าตาและสีหน้า ได้เหมือนกันไอติมนมควาย แปลกเลยรสชาติมันไม่เหมือนวัวเลย อาจจะได้ดูไปต่อแล้ว เราชนไอติมกัน ชน บ้านไส้เดือน
กลัวไส้เดือน ไส้เดือน
มันอยู่ในรังลูก แล้วครับไส้เดือน
นี่ตัวไส้เดือนครับ
มองไม่ค่อยเห็นเลย
เนี่ยเห็นแล้ว
อันนี้ไส้เดือนพันธุ์อะไรครับ
พันธุ์แอฟริกาพี่ครับ แต่ก่อนพี่เปิ้ลทำเต็มเลยอ่ะ
แต่ไหม
มีเหยื่อพันธุ์เดียวครับ
ครับผมพันธุ์เดียว
ทำไมมันไม่ขยับเลย
ที่บ้านเราก็มีลูกในดินนะ
นี่แต่ตัวใหญ่
แม่รออยู่นะ
อยากทำไข่เค็ม
อันนี้เป็นบ้านเป็ด แต่เป็ดไม่อยู่ แล้วตรงที่ทางออกเราก็เจอ เราไม่รู้จะเรียกว่าหมูแคะหรือว่าหมูอะไรดี แต่บุรอนจะไม่มีหาง นี่คือหมูหลับนะครับ กลด้วย รู้สึกจะมีความสุขมากเลย
ขนมันแข็งมากเลย
สิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือ ผมไม่รู้ว่ามันคือประติมากรรมอะไร มันตัวอะไรกันแน่ อันยาว่ามันคือตัวอะไร
แกะ
แกะที่ไหนมันผสมผสานกันไปหมดเลย แม่ซื้อให้แล้ว
หนูอยากกินขนมปังอ่ะ
ไปแล้วแม่สั่งมาแล้ว
แม่ หนูอยากกินพิซซ่า
และนี่คืออาการของเด็กหิว และเมื่อขนมปังปิ้งมา คุณแม่ก็ทานซะ
ไหว ไหว
ครับสำหรับ EP นี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ภารกิจพาอัญญา Daddy Do มาเรียนรู้การทำนา มาเรียนรู้การเลี้ยงควาย มาเรียนรู้ฟาร์มเกษตรอินทรีย์ ที่มินิมูร่าห์ฟาร์ม จังหวัดฉะเชิงเทราใกล้กรุงเทพเรานี่เองนะครับ นี่นะครับเป็นวิธีการสอนลูกของครอบครัว Daddy Do พวกเรานะครับ ต้องให้เขาได้ลองลงมือทำ ทำจริงเห็นจริงเห็นภาพจริง เขาถึงจะเข้าใจวิถีชีวิตของคน และท้ายสุดนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดอะไรก็ได้ให้พวกผมได้ปลื้มใจสักนิดหนึ่ง สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ EP นี้สนับสนุนโดยศรีกรุงโบรกเกอร์ ตอนนี้ช่อง Daddy Do ป่าป๊าทำมีอาชีพเสริมแล้วนะครับ นั่นคือรับทำประกันภัยรถยนต์มอเตอร์ไซค์พรบอัคคีภัยไฟไหม้ขนส่งเดินเรืออุบัติเหตุโจรกรรมเดินทางยันหมาแมว โอ้ยเหนื่อยนะครับ มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ และ Line ID ที่ขึ้นที่อยู่ที่หน้าจอนะครับ หรือจะคอมเมนต์มาที่ช่องก็ได้นะครับ ช่อง Daddy Do ป่าป๊าทำต้องไปต่อให้ได้ครับ ต้องมีงบประมาณในการผลิตรายการดีๆมอบให้กับคุณผู้ชม และที่สำคัญนะครับ ต้องเลี้ยงดูครอบครัว Daddy Do สนับสนุนพวกเราด้วยนะครับ
Daddy do. ป๊าป๊าทำ